อยากบอกทุกคนว่าคลิปนี้นี่ทำเพื่อคนที่กดติดตามโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าดันด้นขึ้นมา ไต่หน้าผาขึ้นมาสูงมากเพื่อมาดูต้นเนี้ยเลยครับ นี่ มันเป็นกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับ แต่ว่ารากมันย้อยแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นเชิงหน้าผานะครับ ไฟไหม้ไม่ถึงอ่ะ มันเลยขึ้นได้อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆดูสิ Amazing ไหม มันอยู่ของมันแบบนี้เลย แล้วก็เป็นด่านหน้าผานะครับ วิวของมันดีมากเลยนี่ รากมันย้อยแบบนี้เลย ต้นเนี้ยผมว่าสวยที่สุดละ เราเจอขอนต้นไม้ ขอนกิ่งไม้หักตกลงมาด้วยครับ มีกุหลาบกระเป๋า อันนี้กุหลาบกระเป๋าปิด ขึ้นอยู่2ต้น แต่ว่ามันสมบูรณ์มากเลยนะครับ ขอนเนี่ย คือแบบ น่าจะหักร่วงลงมาทั้งขอนเลย เดี๋ยวเติมพลังก่อนนิดนึงครับ ซื้อกาแฟถุงมา เพราะมันกินได้นานเนาะ เวลาอยู่บนดอย แล้วก็มีเล2ถุง มีโครงไก่ซื้อมาให้หมาด้วย แต่วันนี้ยังไม่เจอตัวมันเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูดอกของบัวสันโดษนะครับ เป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าในป่ามันบานหรือยังนะ แต่ว่าที่บ้านอะเมื่อก่อนปีก่อนเก็บไปหัวเท่านี้นี่ ตอนนี้มันดอกละ ก็คิดว่าในป่าก็น่าจะบานนะครับ ตอนนี้เข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้วนะครับ ป่าเขียวแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ว่าวันนี้จะมีบัวสันโดษหรือเปล่า ฤดูนี้ป่าเขียวชอุ่มแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกลงมาแล้ว กล้วยไม้ก็ดอกกันหมดแล้วครับ ตอนนี้เริ่มออกใบกันละ พวกไอกระเช้าสีดาครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าพวกมันห่อใบขึ้นมาหมดละ เดี๋ยวจะถ่ายกระเช้าสีดาให้ดูครับ โอ้ นี่นะครับ พวกเขาเริ่มผลิใบใหม่กันละ สวยดีเนาะ ฤดูนี้นี่แบบว่ามองอะไรมันก็สวยนะครับ มันเขียวชอุ่ม เนี่ยนะครับ พอเริ่มผลิใบใหม่ก็จะมีแต่กาบใบออกมาใหม่ๆ ไอ้นี้มันคือตอนนี้เราอยู่ มันเป็นหน้าผาลงไปครับ ยืนไม่ค่อยถนัด นี่นะครับ กระเช้าสีดาเริ่มห่อใบใหม่หมดละ เจอลูกกล้วยไม้ด้วยครับ ไอ้นี้น่าจะเป็นพวกกุหลาบกระเป๋า กระเป๋าเปิดมีเยอะเลยแถวเนี้ย เพราะว่าป่าแบบนี้มันเป็นป่าที่พวกกุหลาบกระเป๋าเปิดจะชอบอยู่นะครับ ส่วนกุหลาบกระเป๋าปิดจะขึ้นบนป่าสูง กระเป๋าปิดคือพวกที่ช่อตั้งขึ้นนะครับ ส่วนกระเป๋าเปิดคือพวกที่ดอกจะย้อยลงข้างล่าง ดูพวกไอ้นี้บานสวยดีนะครับ มันกำลังหุ้มใบใหม่ แต่อันนี้ไม่ใช่พันธุ์ อันนี้ไม่ใช่พันธุ์หูช้างไทยนะครับ เขาเรียกว่าพันธุ์ปีกผีเสื้อ เพราะว่าหูช้างไทยจะหายากกว่านี้เยอะ หูช้างไทยคือไอ้ที่มันใหญ่ๆ แล้วก็ชอบเอาไปติดกันตามรีสอร์ทอะครับ ที่ขอนนี่นะมีเห็ดมันออกด้วย แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเห็ดมันตัวนี้กินได้หรือเปล่า กินไม่เป็นไอเนี่ย แต่ปกติผมก็มาหาเห็ดนะ แต่ว่าเห็ดแบบนี้กินไม่เป็น ไม่แน่ใจว่ากินได้ไหม โอ้ เดี๋ยว ลงไปดู ข้าวก่อนมาแถวนี้มันก็มีบัวสันโดษแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มันยังไม่ออกใบออกมา มันมีแต่ดอก เราก็เลยยังมองไม่ค่อยเห็น ต้องเห็นดอกมันถึงจะเห็น ว่ามันอยู่ตรงไหน ก็เลยจะไปหาที่เห็น ที่เยอะๆดีกว่า ว่ามันจะออกไหมแถวนั้น คลิปนี้เสียใจด้วยนะครับ ไม่มี มันยังไม่ออกเลย เดี๋ยวผมจะแปะ คลิปอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรามาถ่ายตอนที่มันดอก เอาต่อจากท้ายคลิปนี้ให้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้มาอยู่ใต้กล้วยไม้ดิน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ว่านอึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ดอกมันก็ไม่เห็นครับ โอ้ย ไปดึงเขาขาด <laughs> กะจะดึงหัวขึ้นมาดู แต่ว่าไม่เห็นครับ เสียดายเนาะ บัวสันโดษไม่ดอก เราเจอขอนต้นไม้ ขอนกิ่งไม้หักตกลงมาด้วยครับ มีกุหลาบกระเป๋า อันนี้กุหลาบกระเป๋าปิด ขึ้นอยู่2ต้น แต่ว่ามันสมบูรณ์มากเลยนะครับ ขอนเนี่ย คือแบบ น่าจะหักร่วงลงมาทั้งขอนเลย ดูกล้วยไม้ดินพวกนี้สิครับ มันเนี่ยนะครับ นี่ มันออกตรงที่ชันเกินไปอะ แล้วก็ พอฝนตกเยอะๆ แถวนี้วัวควายมันก็เยอะด้วยแหละครับ มันชอบมาเหยียบนี่นะครับ เอาปลูกไว้ละ ผมไม่ได้เก็บไปปลูกบ้านนะ เพราะว่าก็ไม่รู้จะปลูกไปทำไม เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ยุบหายไปละ ผมไม่ชอบกล้วยไม้ดินอะ มันล้มลุก มันทำให้เวลาเราปลูกแล้วก็ เวลามันพักตัวมันเหลือแต่กระถางเปล่าๆ แล้วมันแบบดูแบบ โอ้ ไม่สวย ไอ้นี้เป็น นี่ โอ้ย ชายผ้าสีดาปีกผีเสื้อครับ ติดอยู่เต็มต้นเลย เนี่ยนะครับ เล็กๆแบบนี้ก็น่ารักดีนะ นี่ชายผ้าสีดาเริ่มออกใบใหม่กันละ ไอ้นี่ลูกมันครับ เล็กมาก เฮ้ยทุกคนเจอกุหลาบแดงด้วย แล้วคิดดูกุหลาบแดงต้นเนี้ยผมเป็นคนปลูกนะ มันร่วงลงมา แล้วผมไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน ผมก็เลยเอามา ค้างตรงต้นไม้นี่ไว้ ไม่ได้เอากลับบ้าน เพราะว่าช่วงนั้นยังไม่ได้บ้ากล้วยไม้ ก็เลยไม่ได้สนใจมากมาย ไม่น่าเชื่อมันจะออกดีขนาดนี้ แต่ปล่อยมันไว้แบบนี้นะครับ เจอเห็ดลมด้วยครับ หนึ่งดอก ไอ้นี้กินได้นะ เป็นเห็ด คนเหนือเรียกเห็ดลม ภาคกลางเรียกอะไรอะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ภาคกลางเรียก ใครรู้ช่วยเม้นตอบให้หน่อยนะครับ ดูตรงนั้นมีแต่ไอ้นั่นน่ะ กระเช้าสีดา ปีกผีเสื้อ เรามีนกขุนทองธรรมชาติให้ดูด้วยครับ นี่ ตัวผู้กับตัวเมีย ผมว่าขนาดต่างกันแบบ ค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะ มันเลี้ยงลูกมันอยู่ที่ ปลายโพรงไม้เนี่ยแหละครับ ทำให้มันห่วงมากขนาดนี้ แถวนี้นี่มีพวกกุหลาบกระเป๋าเปิดร่วงกันระเนระนาดเลยนะครับ ก็ เป็นปกติของหน้าฝนนะครับ ถ้า ฝนตกลงมาเยอะๆกิ่งไม้มันก็ผุเป็นธรรมดาเนาะ เนี่ย ยิ่งพวกนี้มันออกแบบว่า ปลายกิ่งไม้เล็กๆอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูต้นที่อยู่ข้างบน เนี่ยครับ พวกมันจะห้อยกันเต็มกิ่งไม้ไปหมดเลย ก็จะมีแทบทุกที่เลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีก เนี่ยครับ บางอันก็ยังดอกอยู่ แต่ว่าตอนนี้ดอกพวกมันโรยไปหมดแล้วครับ จะไม่ค่อยสวยละ ก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยแหละครับ แล้วมันอยู่กับต้นสักแบบนี้นะ เวลาพายุมามันก็หักตกลงมาเป็นธรรมดาแหละครับ เพราะว่า กิ่งสักมันอ่อนแล้วเนาะ มันผุไปแล้ว ฤดูนี้คืออากาศดีๆนะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน จะไปล้างกระบอกไม้นี้ด้วย เดี๋ยวจะเอากระบอกไม้นี่กลับบ้านไปให้อ้นแทะ เราไม่ได้เอามีดมาด้วยนะครับ ไม่สามารถฟันได้ ก็เก็บที่ชาวบ้านเขาตัดทิ้งเอา ไม่ได้ทำร้ายธรรมชาติด้วย อากาศดีมากเลยนะครับ โอ้ย แมงเข้าตา แต่แมงวีมันเยอะนะครับ ช่วงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาล้างกระบอกไม้ก่อน แถวนี้มันเป็นคอกควายเก่าของชาวบ้าน ก็ไม่ได้เก่าหรอกครับ เขาก็ยังเลี้ยงควายอยู่ แต่ว่าควายมันเชื่องแล้วก็ปล่อยได้ละ ถ้าเอามาใหม่ๆก็ต้องขังคอกแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ควายมันคงอยู่ที่นี่นานแล้ว เขาก็เลยเอาคอกออก แถวนี้มันก็เลยโล่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าควายมันกินหญ้าหมด ดูนี่ กระเช้าสีดาปีกผีเสื้อ เดี๋ยวเราเดิน ตามทางควายไปนะครับ ว่ามันจะมีอะไรสวยๆให้ถ่ายไหม แต่อากาศดีมากเลยนะ ผมล้างกระบอกไม้ไผ่แล้วใหม่เอี่ยมเลย เดี๋ยวเราแอบเอากล้วยไม้ใส่เข้าไปในนี้ เดินมาไกลมากเลยนะครับ แต่ว่าอากาศโคตรดีเลย คือแบบ น่าเดินอะรู้สึกว่าอยากเดินไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่ร้อนแล้วก็ ยุงก็ไม่ได้เยอะเกินไปอะครับฤดูนี้ กล้วยไม้เยอะมาก เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด แต่ว่าที่บ้านก็มีแล้วทั้งนั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ดูดิ น่ารักดีไหม ดูมันออก เนี่ยนะครับ กระเช้าสีดาปีกผีเสื้อ มันกำลังเกาะหินอยู่ แต่พวกนี้ไม่รอดหรอกครับ แล้งๆมาก็ตาย แต่ก็ไม่แน่เนาะ บางทีมันอาจจะรอดก็ได้ ฤดูนี้มันลูกมะเดื่อป่าสุกแล้วนะครับ นกจะมากินเยอะมาก แต่ว่าเรามาแบบนี้นกมันก็ไปซ่อนตัวหมดนะครับ นี่ อากาศดีดีอะทำไมชอบอากาศฤดูนี้จังเลย นี่นะครับ สวยไหม เรามาเจอเอื้องผึ้งด้วย โอ้ กอนี้นี่แบบอยู่เตี้ยๆเลยนะครับ นี่ ข้างบนก็มีอีกหนึ่งกอ เอื้องผึ้งเมืองเหนือ มันดอกไปแล้วนะครับ กล้วยไม้ตกตามพื้นสิครับ แม้แต่ สายเมี่ยงยังตกที่พื้นเลย ไอ้นี้เป็นรังของ โอ้ย ทางมันชันยืนลำบากนี่นะครับ รังของอะไรนะชันรงค์ นี่ เดินผ่านไอ้นี่ไปได้ไงเนี่ย ไอ้ เรื่องคำตาควายเรียกว่าอะไรนะ ช้างหนาว โอ้เดินลำบากลำบาก ไม่น่าล่ะ มันถึงไม่ค่อยมีใครไม่มีรอยใครขึ้นมาเลย ตรงนี้ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ ดีนะวันนี้ผมฉลาดเอารองเท้ามาเปลี่ยนด้วย เพราะกะว่าวันนี้อยากจะเดินป่า ก็เลยพกรองเท้าผ้าใบมาเปลี่ยน โอ้แถวนี้สมบูรณ์อะคนมีเยอะเลยอะเอื้องผึ้งเอื้องอะไรติดตามต้นไม้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ติดแบบเตี้ยๆด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม แสดงว่าไม่ค่อยมีใครขึ้นมายุ่งมันแถวเนี้ย แค่แถวนี้สิ มีกุหลาบกระเป๋าเปิดเป็นสิบๆเลยครับ เนี่ยออกเตี้ยๆแค่นี้เอง นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เอื้องผึ้ง เอื้องผึ้งขึ้นเต็มต้นเลย ขึ้นอยู่เตี้ยมากด้วย ผมว่าคงไม่มีใครขึ้นมาตรงนี้เยอะ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เตี้ยกว่าตัวผมอีก เนี่ย เห็นไหม กำลัง กำลังสวยเลย แล้วก็มีเยอะมากด้วยนะ แต่เราก็คิดๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ว่าจะหาทางลงยังไง โอ้ขึ้นมาสูง จริงๆผมก็ผ่านมาแถวนี้มานานนะครับ แต่ผมรู้ว่าตรงนี้เป็น เชิงหน้าผา แล้วก็มันขึ้นลำบาก ไม่ค่อยมีใครขึ้นมา ผมก็เลยไม่ค่อยขึ้น ไม่เคยขึ้นมา ไม่คิดว่าขึ้นมาแล้วแบบว่าจะสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ ที่ที่แบบว่าไม่มีใครมาทำร้ายป่าก็ดีเหมือนกันเนาะ ดูสิ ผมไม่เคยเห็น สายคำปอนออกในป่าแถวนี้เลย แสดงว่าแถวนี้ต้องแบบว่าไม่ค่อยมีใครขึ้นมายุ่งอ่ะ นี่ก็เอื้องจำปานะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกำลังดอกเลย เนี่ยครับ ไม่ใช่กำลังดอกดอกมันเริ่มโรยไปละ แต่ว่าถ้าพวกกล้วยไม้ดินนี่แบบว่าโคตรเยอะเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเชิงหน้าผาไฟมันมาไม่ถึงนะครับ ป่าเลยมันเลยรกไปหน่อย นี่มี ช้างน้าวด้วย กอใหญ่ใหญ่ โอ้มีไอ้นี้ด้วย นิ่ม ผมเรียกมันว่านิ่มกระดุมก็แล้วกัน ผมไม่รู้จักชื่อจริงๆแล้วว่าชื่อนิ่มอะไร แต่เป็นตระกูลเอื้องนิ่มนะครับ มันจะเป็นข้อเล็กๆๆๆต่อกัน ตรงนี้มีต้นไม้หักด้วย ไม่อยากจะคิดเลยว่ากล้วยไม้จะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ แต่ว่าเยอะแน่นอนแหละ เอ้า โอ้โห ไอ้นี่อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ที่มันเป็นดอกเล็กๆอะครับ สีเขียวๆ โคตรเยอะเลย โอ้ ติดต้นไม้ต้นนี้นี่แบบว่า เยอะเลยอะ อะไรเนี่ย แปรงสีฟัน แปรงสีฟันหักตกลงมาหมดเลย ไม่รอดหรอกครับแบบเนี้ย โอ้ย แต่คงเก็บไป ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเยอะเกิน เยอะเกินที่จะสามารถเก็บไปได้ โอ้ แล้วดูดิ เนี่ยเห็นไหมครับ กุหลาบกระเป๋าเปิดกำลังบานเลย แล้วก็มีเอื้องผึ้งเล็กๆๆๆเต็มต้นเลย โอ้ อย่างเยอะ อยากบอกทุกคนว่าคลิปนี้นี่ทำเพื่อ คนที่กดติดตามโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าดันด้นขึ้นมา ไต่หน้าผาขึ้นมาสูงมากเพื่อมาดูต้นเนี้ยเลยครับ นี่ มันเป็นกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับ แต่ว่ารากมันย้อยแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นเชิงหน้าผานะครับ ไฟไหม้ไม่ถึงอ่ะ มันเลยขึ้นได้อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆดูสิ Amazing ไหม มันอยู่ของมันแบบนี้เลย แล้วก็เป็น ด่านหน้าผานะครับ วิวของมันดีมากเลยนี่ รากมันย้อยแบบนี้เลย ต้นเนี้ยผมว่าสวยที่สุดละ